สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ 18 มิถุนายนนะคะ สำหรับราคาทองคำก็ปิดเพิ่มขึ้น 3.60 เหรียญนะคะ ปิดที่ 1,185 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,174 ถึง 1,189 นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,186 ราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นได้ในช่วงท้ายตลาดนะคะ หลังจากที่เฟดประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะ แต่ว่าได้มีการปรับลดตัวเลข GDP ในปีนี้ลงจาก 2.3% ถึง 2.7% เหลือ 1.8 ถึง 2.0% นะคะ โดยเฟดระบุว่าอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ซึ่งก็ล่าช้ากว่าที่เคยมีการคาดการณ์กันไว้ ทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ แต่เฟดก็ระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มแข็งแกร่งเพียงพอที่จะสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็มีรายงานคาดการณ์ว่า อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่ระดับ 0.625% ในช่วงสิ้นปีนี้ แล้วก็ปีหน้าสิ้นปีจะอยู่ที่ 1.625% นะคะ ซึ่งก็ต่ำกว่า 1.875% ที่เคยคาดการณ์กันไว้ในเดือนมีนาคมนะคะ สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ Bank of China ของจีนก็จะ ร่วมกำหนดราคาอ้างอิงทองคำในตลาดลอนดอนในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ร่วมกับธนาคารอื่นอีก 7 แห่ง ซึ่งระบบนี้ก็ได้นำมาใช้แทนระบบฟิกซึ่งก็เริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้นะคะ ส่วน สถานการณ์ของกรีซนะคะ รัฐมนตรีคลังยูโรโซนก็เตรียมหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ของกรีซนะคะ เริ่มประชุมกันวันนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศก็มียอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ ที่ออกมาติดลบ 2.7 ล้านบาร์เรล ซึ่ง ก็ลดลงมากกว่าคาดนะคะ คาดว่าจะลดลง 1.6 ล้านบาร์เรล ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำก็ดีดกลับได้แรงนะคะ หลังจากที่ลงไปทำโลที่บริเวณ 1,174 ส่วน ภาพทางเทคนิคในรายวัน MACD เริ่มกลับมาเป็นบวกนะคะ ก็ส่งสัญญาณที่ดีขึ้น เรามองว่าถ้าผ่าน 1,190 ได้นะคะ มีโอกาสไปต่อที่ 1,200 แล้วก็ 1,230 นะคะ แต่ถ้าไม่ผ่าน 1,190 ก็จะไซด์เวย์อยู่ ในกรอบเดิมนะคะ ในช่วงนี้ก็มีแนวต้านที่บริเวณ 1,190 1,195 นะคะ แนวรับ 1,175 แล้วก็ 1,170 นะคะ ก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับดาวโจนส์เมื่อวานปิดบวกได้ 31 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมก ปิดใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงเดิมนะคะ ก็คือทรงตัวปิดที่ 59.92 เบรนท์ปิดที่ 63.87 นะคะ ทรงตัว ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะคะ ปิดที่ 33.60 ส่วน ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ก็ ดัชนี Dollar Index อยู่ที่ 94.30 นะคะ SPDR ถือทองคำเท่าเดิม เรามาดูภาพเทคนิคของเบรนท์กันนะคะ ภาพกราฟราย 60 นาที ราคาผันผวนแรง แต่ยังไม่เลือกทิศทางนะคะ ก็แนะนำให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 64.5 แล้วก็ 65.0 นะคะ แนวรับมีที่ 63.0 แล้วก็ 62.2 ส่วน Dollar Index ภาพกราฟราย 60 นาทีปรับตัวลดลงทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่ระยะสั้นมีโอกาส rebound ขึ้น RSI อยู่ในเขต oversold นะคะ เราก็ให้ trading short เมื่อ rebound แนวต้านมีที่ 94.4 แล้วก็ 94.7 แนวรับ 93.9 แล้วก็ 93.3 นะคะ ส่วน USD M15 นะคะ ภาพทางเทคนิคราย 60 นาที ยังคงแกว่งตัว sideway indicator ยังไม่บอกสัญญาณการซื้อขายนะคะ เราก็แนะนำให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 33.8 แล้วก็ 33.9 แนวรับ 33.5 แล้วก็ 33.4 สำหรับเซ็ต50นะคะ ประเด็นก็มีเรื่องเฟดคงอัตราดอกเบี้ยตามคาด แต่ก็ทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่า แล้วก็เงินบาทกลับมาแข็งค่านะคะ ซึ่งเงินบาทที่แข็งค่าก็เป็นปัจจัยที่หนุน หุ้นไทย ซึ่งมองว่าเป็นปัจจัยหนุนชั่วคราว อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องจับตาดูท่าทีของ ชาติใหญ่ในยูโรโซนนะคะ ต่อปัญหาหนี้ของกรีซซึ่งอาจจะกระทบเงินบาทอีกครั้ง สำหรับภาพเทคนิคเซ็ต50ข้ามพ้นกรอบแนวโน้มขาลง ขณะที่ MACD กลับขึ้นมาตัดเส้นสัญญาณในฝั่งบวก เป็นสัญญาณเบื้องต้นของการกลับเป็นขาขึ้น แต่ดัชนียังอยู่ใต้เส้น moving average ที่ระดับ 1,000 จุด จึงยังมีความไม่แน่นอน ทั้งนี้ถ้าหากว่าดัชนีผ่านเส้น moving average ที่ 1,015 จุด ก็จะเป็นสัญญาณยืนยันการกลับทิศทางขาขึ้น ก็ให้ซื้อเมื่ออ่อนตัวแต่ถ้าหากหลุด 980 จุด อาจแบ่งบางส่วนมา short against port แนวต้าน 1,200 แล้วก็ 1,013 แนวรับ 991 แล้วก็ 984 ส่วน SET 50 Series M 15 นะคะ ก็ปรับขึ้นอีกครั้งโดยปิดตลาดเหนือกรอบแนวโน้มขาลง แต่ยังอยู่ใต้เส้น Moving Average ที่ระดับ 1,000 จุด จึงยังไม่มีสัญญาณยืนยันการเปลี่ยนทิศทาง อย่างไรก็ตาม MACD ที่ตัดเส้น Signal ขึ้นในฝั่งบวกและ RSI ที่ทะยานขึ้นก็บ่งชี้ถึงโอกาสที่ดัชนีจะปรับขึ้นต่อ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถยืนเหนือ 1,000 จุดได้ก็ยังสามารถเก็งกำไรในรอบความผันผวนเดิมได้ กลยุทธ์ถ้าเหนือกว่าระดับ 1,000 จุดให้เน้นเปิดลองนะคะ ถ้าต่ำกว่าระดับ 1,000 จุดให้ เน้นให้แนะนำให้ trading short แนวต้านมีที่ 1,000 แล้วก็ 1,015 แนวรับ 985 แล้วก็ 978 ส่วน BLAND M15 นะคะ ปรับขึ้นต่อหลังยืนบนเส้น Moving Average ซึ่งเป็นระดับกลางของกรอบ Sideway Up ขณะที่ MACD กำลังตัดขึ้นจากเส้น Signal จึงมีแนวโน้มที่ราคาจะปรับขึ้นต่อ โดยมีเป้าหมายที่กรอบบนนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณ Moving Average ที่ระดับ 1.7 บาท ทั้งนี้การอ่อนตัวลงสู่เส้นกลางของ Channel ยังเป็นแนวโน้ม เป็นแนวรับที่ดีสำหรับการเล่นฝั่งรอง ทยอยปิดทำกำไรสถานะรองเมื่อปรับขึ้น แนวต้านที่บาท 68 แล้วก็บาท 71 แนวรับบาท 59 แล้วก็บาท 57 True M15X นะคะ ปรับขึ้นอีกครั้งในกรอบรูปสามเหลี่ยมภายใน Channel ขาลง โดยมีแนวโน้มว่ากำลังจะ break out อย่างไรก็ตามช่วงของการแกว่งตัวยังกว้างพอที่จะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้ โดยจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเมื่ออยู่เหนือเส้น Moving Average บริเวณ 12 บาท 25 ให้ trading ในกรอบและ follow เมื่อ break out นะคะ แนวต้าน 11 บาท 90 แล้วก็ 12 บาท 5 สตางค์ แนวรับ 11 บาท 25 แล้วก็ 10 บาท 85 สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็แบงก์ชาติจะมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยนะคะ ส่วนข่าวในประเทศ Fitch Ratings ก็เตือนครัวเรือน เตือนหนี้ครัวเรือนไทยที่อยู่ในระดับสูงสุดในอาเซียนที่ 86% นะคะ ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อเศรษฐกิจ แล้วก็ยอดหนี้สาธารณะคงค้างของไทยนะคะ ณ 30 เมษายนเพิ่มขึ้น 4.51 4.5 หมื่นล้านนะคะ มาอยู่ที่ 5.776 ล้านล้านบาทนะคะ ก็คิดเป็น 43.46% ของ GDP ซึ่งเป็นหนี้ต่างประเทศเพียงแค่ 5.97% เท่านั้นนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ